นำเสนอผลงานองค์กรคุณธรรม โรงเรียนบ้านชุมนาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขต 2 โรงเรียนบ้านชุมนาก ตั้งอยู่เลขที่ 200 หมู่ที่ 3 ตำบลถาวรวัฒนา อำเภอทรายทองวัฒนา จังหวัดกำแพงเพชร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ในปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 95 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 8 คน ปัจจุบันมีนายธนกิจ นักพานบุญ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เกณฑ์ข้อที่ 1 ผู้บริหารและบุคลากรในองค์กรร่วมกันประกาศเจตนารมณ์ โดยทำเป็นลายลักษณ์อักษรมากกว่าร้อยละ 80 เกณฑ์ข้อที่ 2 สถานศึกษากำหนดเป้าหมายไม่น้อยกว่า 5 เรื่อง ที่สอดคล้องกับหลักธรรมทางศาสนา และคุณธรรม 5 ประการ เกณฑ์ข้อที่ 3 สถานศึกษาจัดทำแผนการดำเนินงานตามเป้าหมายที่กำหนด และมอบหมายบุคลากรรับผิดชอบ เกณฑ์ข้อที่ 4 สถานศึกษาดำเนินการตามเป้าหมายและแผนการดำเนินงานที่กำหนดไว้ มีผลสำเร็จมากกว่าร้อยละ 70 เกณฑ์ข้อที่ 5 สถานศึกษามีการประเมินผลหรือรายงานผลการดำเนินงานตามเป้าหมายของแผนการดำเนินงาน ปรับปรุงหรือพัฒนาการดำเนินงานตามเป้าหมายและถอดบทเรียนจากผลสำเร็จ เกณฑ์ข้อที่ 6 สถานศึกษาประกาศยกย่อง เชิดชู บุคลากรภายในและภายนอกองค์กร หน่วยงานภายในหรือภายนอกองค์กร ที่มีคุณธรรมหรือที่ทำความดีจนเป็นแบบอย่างได้ มีการประชาสัมพันธ์ยกย่องผ่านช่องทางออนไลน์ Facebook LINE และ TikTok เกณฑ์ข้อที่ 7 สถานศึกษามีผลสำเร็จของการดำเนินงานตามเป้าหมายมากกว่าร้อยละ 90 และมีสภาพแวดล้อมที่บุคลากรในองค์กรมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น เกณฑ์ข้อที่ 8 สถานศึกษารวบรวมองค์ความรู้หรือผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมตามแผน จัดเป็นเอกสารครบทุกกิจกรรม และจัดทำสื่อรูปแบบต่างๆ เกณฑ์ข้อที่ 9 สถานศึกษาเผยแพร่เอกสารองค์ความรู้ หรือผลสำเร็จการดำเนินกิจกรรมภายในองค์กร และเผยแพร่ผ่านช่องทางสื่อสารได้แก่ สื่อออนไลน์ และป้ายนิทรรศการประชาสัมพันธ์ ปัญหาของสังคมไทยที่ประสบพบอยู่ทุกวันนี้เกิดจากคน ปัญหาเริ่มต้นที่คนจึงต้องแก้ด้วยการพัฒนาคน เพื่อให้คนมีปัญญา มีความรู้ มีคุณธรรม และมีทักษะในการแก้ปัญหาชีวิต มีทัศนคติทางจริยธรรมที่เหมาะสม สังคมก็จะพบแต่ความสงบสุข ทุกชีวิตจะเป็นชีวิตที่มีค่า มีประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น โรงเรียนบ้านชุมนาก จัดการศึกษาระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้มุ่งสร้างเมล็ดพันธุ์แห่งความดี พัฒนาคุณธรรม จริยธรรม ตามพระบรมราโชวาทด้านการศึกษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 โดยบ่มเพาะและปลูกฝังพฤติกรรมจากการปฏิบัติ ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการทางความคิด อันหล่อหลอมให้มีทัศนคติและพฤติกรรมที่ดีสู่ความสุขที่ยั่งยืน มุ่งสร้างเสริมต้นทุนทางความคิดที่ดี บนวิถีความเป็นไทย โรงเรียนบ้านชุมนากได้ขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม โดยใช้รูปแบบการส่งเสริมคุณธรรม 5A โมเดล ในการสร้างเสริมต้นทุนทางความคิดที่ดี ให้กับบุคลากรในองค์กร ภายใต้เงื่อนไขความสำเร็จและหลักการ A ตัวที่ 1 Analysis วิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา โดยระดมความคิดผู้บริหาร โรงเรียน คณะครู และนักเรียน ร่วมกำหนดประเด็นปัญหาที่ชัดเจน A ตัวที่ 2 Active Learning with Moral จัดให้มีการบูรณาการคุณธรรมในชั้นเรียน และจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และทางวิชาการที่เอื้อต่อการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม A ตัวที่ 3 Assessment for Development ร่วมประชุมแลกเปลี่ยนข้อมูล สะท้อนพฤติกรรม โดยใช้หลักการ AAR เพื่อรายงานผลดำเนินงาน ให้ทุกคนทราบและปรับปรุงให้ดีขึ้น A ตัวที่ 4 Appreciation โรงเรียนประกาศยกย่อง เชิดชูบุคลากรในโรงเรียนและภายนอกองค์กร เพื่อการเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งกันและกัน A ตัวที่ 5 Achievement and Sustainability ร่วมกันถอดบทเรียนจากการดำเนินกิจกรรมผ่านกระบวนการ AAR ทำสื่อประชาสัมพันธ์เผยแพร่ เพื่อเป็นการส่งเสริมและเปิดโอกาส ให้มีส่วนร่วมในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ ผลลัพธ์และความสำเร็จ กิจกรรมแยกฉันให้ถูกที่ นักเรียนได้รับความรู้ในการจัดการขยะอย่างถูกวิธีตามหลัก 3R และมีเจตคติที่ดีต่อการมีส่วนร่วมดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน กิจกรรมเด็กดีกตัญญูรู้คุณ นักเรียนและบุคลากรมีความสำนึกพระมหากรุณาธิคุณ จากการแสดงความจงรักภักดี อีกทั้งยังสร้างความสามัคคีในโรงเรียน สร้างความผูกพันระหว่างครูและนักเรียน กิจกรรมหนูน้อยนักออม นักเรียนรู้จักแบ่งเงินในการออมและการซื้อขนมในโรงเรียน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการวางแผนการใช้เงิน ซึ่งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักเรียน ให้รู้จักพอประมาณและมีเหตุผลในการใช้เงิน กิจกรรมสวนผักพอเพียง นักเรียนรู้จักการปลูกผักเพื่อเลี้ยงชีพ สามารถดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีทักษะชีวิต และมีภูมิคุ้มกันที่ดีในการดำเนินชีวิต กิจกรรมเด็กดีมีจิตอาสา บริเวณพื้นที่ในโรงเรียนมีความสะอาดเรียบร้อย นักเรียนมีจิตอาสาในการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เพื่อส่วนรวมโดยไม่บ่ายเบี่ยง กิจกรรมของหายได้คืน นักเรียนพบของหาย และส่งครูในการตามหาเจ้าของ ส่งเสริมพฤติกรรมในการต่อต้านทุจริต สามารถปลุกจิตสำนึกที่ดีให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์ จากการดำเนินการพัฒนาโรงเรียนคุณธรรมและขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรม ผ่านกิจกรรมหลัก 6 กิจกรรม บนแนวคิดพื้นฐานจากพฤติกรรมการปฏิบัติ ส่งเสริมให้เกิดกระบวนการทางความคิด หล่อหลอมให้มี mindset กรอบความคิดและพฤติกรรมที่ดี สร้างองค์กรแห่งวัฒนธรรมการเรียนรู้ ยอมรับและให้เกียรติในการอยู่ร่วมกัน และสามารถใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข โรงเรียนมีการทบทวนการทำงานโดยใช้หลักการ After Action Review ซึ่งเป็นการทบทวนและเป็นกระบวนการเพื่อวิเคราะห์ เปรียบเทียบแผนงานกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง และพัฒนาสิ่งเหล่านั้นต่อไปในอนาคตได้อย่างไร ตลอดจนสื่อสารประชาสัมพันธ์ความดีผ่านช่องทางที่หลากหลาย รางวัลที่เคยได้รับ โรงเรียนบ้านชุมนาก ผ่านการประเมินองค์กรคุณธรรมในระดับส่งเสริม ประจำปีงบประมาณ 2566 ได้รับโล่รางวัลผ่านการรับรองโรงเรียนและโรงอาหารอ่อนหวาน ระดับประถมศึกษาประจำปี 2567 ได้รับรางวัลจำนวนนักเรียนได้คะแนนทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ปีการศึกษา 2566 รายวิชาภาษาไทยระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของนักเรียนที่เข้าสอบ